สีขาวครับ ทิ่มเบี้ยเตรียมบุก ฝั่งสีแดงบุกเบี้ยริม สีขาวจึงขยับเรือกดขุน สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงจึงกินโจมตี สีขาวครับกินเบี้ย ฝั่งสีแดงกิน สีขาวจึงขยับม้า ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวเดินม้าจับโคน สีแดงขยับม้าจับเบี้ย สีขาวจึงเดินโคน ฝั่งสีแดงขยับเรือผูกเบี้ย สีขาวครับถอยม้า ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวกินคืน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีแดงครับ เอาม้ากินโคน สีขาวใช้ม้ากินม้า สีแดงเอาเม็ดเข้าแลก สีขาวถอยม้ากลับ ผูกเม็ด สีแดงขยับม้าผูกเม็ด สีขาวจึงเอาม้าตีรุก สีขาวกิน สีขาวใช้เบี้ยกินโคน สีแดงขยับโคนผูกเบี้ย สีขาวจึงใช้เม็ดกินตัดเม็ด สีแดงใช้เบี้ย สีขาวจึงเดินเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงเอาเรือมากด สีขาวหลบตากด สีแดงครับ เดินเอาม้ามากันเม็ด สีขาวกิน สีแดงจึงใช้เรือ สีขาวเอาม้าขึ้น ฝั่งสีแดงใช้เรือผูกเรือ สีขาวโดดม้ามาตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวใช้โคนจับเรือ สีแดงตัดสินใจกินเรือ สีแดงใช้เรือกินเบี้ย สีขาวเอาโคนกดเข้ามา สีแดงจึงตีรุก สีขาวจับขุน สีแดงเดินม้า สีขาวเดินม้าอีกที สีขาวได้กินเบี้ย สีแดงตีรุก สีขาวได้ทีขยับขุน สีแดงตีรุกสีขาว ขุนขาวขยับหลบ คราวนี้สีขาวตีรุกสีแดง สีแดงหลบ สีขาวได้กินม้า สีขาวเดินม้าไล่เรือ เรือแดงไปจับเบี้ย สีขาวจึงเดินม้า ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวกินแลกโคน สีแดงใช้เรือกินเบี้ย สีขาวกินรุก สีแดงขยับขุนหลบ สีขาวขยับเบี้ย สีแดงครับเอาเรือกดม้า สีขาวขยับเบี้ยหงาย สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวเอาขุนจับเบี้ย สีแดงใช้เรือผูก สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงเดินขุน สีขาวตีรุก สีแดงชิดเรือ สีขาวใช้ม้าทั้งรุกทั้งผูก สีแดงจึงเดินขุน สีขาวเอาเบี้ยหลบ สีแดงใช้เรือครับ จับม้า สีขาวใช้เบี้ยบัง สีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวใช้ม้าบัง สีแดงขยับขุน สีขาวเดินขุน สีแดงใช้เรือกด สีขาวตีรุกคาดเรือ สีแดงขยับขุน สีขาวกินเรือ นับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง และสีขาวปิดเกม ลุกจน